Hello student, welcome to Learn English class P2 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาอังกฤษของครูมินตาอีกครั้งนะคะ Are you ready? Let's go. ค่ะ วันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียน Lesson 2 เรื่อง clothes ก็คือเกี่ยวกับเสื้อผ้าและการแต่งกายนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จัก vocabulary หรือคำศัพท์ก่อนนะคะ Listen and repeat. Sweater, socks, shoes, hat, trouser, shirt, dress. เรามาดูจากความหมายนะคะ Sweater เสื้อกันหนาว Socks ถุงเท้า Shoes รองเท้า Hat หมวก Trousers กางเกงขายาว Shirt เสื้อเชิ้ตนะคะ Dress ชุดผู้หญิงค่ะ Repeat after me. Sweater, socks, shoes, hat, trousers, shirts, dress. ให้นักเรียนฝึกในการอ่านออกเสียงนะคะ แล้วก็ท่องคำศัพท์ด้วยค่ะ การถามตอบนะคะ ดูโครงสร้างเลยค่ะ เขาจะถามว่า What are you wearing? คำว่า wearing ตัวนี้นะคะ ก็คือแปลว่าสวมใส่ค่ะ เขาถามว่าคุณสวมใส่อะไรอยู่นะคะ การตอบก็คือเขาถามอยู่แล้วก็ตอบ I เราสามารถตอบ I am หรือว่า am wearing บวกด้วยเสื้อผ้าที่เรากำลังสวมใส่อยู่นะคะ ก็จะตอบว่าฉันสวมใส่ อย่างเช่นว่า What are you wearing? นะคะ คุณสวมใส่อะไรอยู่ I am wearing อะไรคะ dress อย่างนี้นะคะ Let's practice conversation. เรามาฝึกบทสนทนากันนะคะ เราอยากรู้ว่าเพื่อนเราสวมเสื้อผ้าอะไรมาวันนี้นะคะ โดยการถาม What are you wearing? เพื่อนก็จะตอบว่า I'm wearing a blue shirt and a green hat. เห็นไหมคะ เพื่อนเราใส่เสื้อสีน้ำเงิน แล้วก็ใส่หมวกสีเขียวนะคะ ค่ะ เราอยากรู้ว่าเพื่อนผู้หญิงเราวันนี้ใส่ชุดอะไรมานะคะ เราก็ถามว่า What are you wearing? เพื่อนเราก็จะตอบว่า I'm wearing a pink dress and orange socks ก็คือเพื่อนเราใส่ชุดสีชมพูและถุงเท้าสีส้มนะคะ เรามาถามเพื่อนเราอีกคนนะคะว่าเขาสวมเสื้อผ้าแบบไหนมานะคะ What are you wearing? เพื่อนเราก็จะตอบว่า I'm wearing a red sweater and yellow trouser ก็คือเขาใส่เสื้อกันหนาวสีแดงแล้วก็กางเกงสีเหลืองนะคะ ขอให้นักเรียนฝึกฝนในการถามแล้วก็ตอบค่ะ การบ้านวันนี้นะคะ ครูจะถามนักเรียนว่า What are you wearing? Draw yourself ให้นักเรียนนะคะ วาดภาพตัวเองนะคะว่าวันนี้นักเรียนแต่งชุดอะไรนะคะ โดยการตอบ am wearing นะคะ โดยครูยกตัวอย่างนะคะ I'm wearing a red dress and a green hat นะคะ วาดภาพตามที่นักเรียนตอบเป็นประโยคนะคะ แล้วก็พอเสร็จถ่ายภาพส่งครูในไลน์กลุ่มนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะก็เรียนจบลงไปแล้วนะคะ หวังว่านักเรียนคงทำได้นะคะ ให้นักเรียนฝึกถามตอบนะคะ Thank you. See you next time ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ